พระสมเด็จ เมื่อมีการสร้าง หลายยุคหลายวาระหลายช่างสิ่งที่เราจะเจอก็คือ ความแปลกและแตกต่างของ พระเห็นไหมครับ แปลกและแตกต่างยังไง อย่างเช่นพระองค์นี้ ดูดีๆนะครับนะ เห็นไหมครับพระองค์นี้จะมี ความหนา หนามากๆเลยนะครับนะ เห็นไหมครับ เมื่อนำพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์มาวางคู่กัน จะหนาบางกว่ากันเยอะเลยเห็นไหมครับ นี่ก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่ เราไม่ค่อยได้พบได้เจอในพระสมเด็จที่มีความหนาใหญ่แบบนี้ครับผม เราไปเจอพระสมเด็จที่มีความหนาใหญ่แบบนี้เราอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเป็นพระเก๊นะครับนะ ทุกครั้งเห็นไหมครับเหนือสิ่งอื่นใดเราต้องดูองค์ประกอบด้านหน้าด้านหลังเห็นไหมครับพระองค์นี้พอเรามาดูด้านหลัง เห็นไหมครับพอพระมีความหนาสิ่งที่เราจะเจอก็คือการปริการอ้า ทั่วองค์พระเห็นไหมครับมีเม็ดมวลสารมีเม็ดมวลสารอะไรต่างๆพระลักษณะแบบนี้ ก็มีโอกาสเป็นพระแท้สูงแล้วนะครับนะ สิ่งที่เราจะต้องมองหาในความเป็นพระแท้ก็คือ ความคมชัดลึก ตรงนี้เห็นไหมครับเส้นจะคมชัดลึกเห็นไหมครับนี่ครับเป็นเส้นเรียวๆคมๆเห็นไหมครับนี่ครับ นี่คือจุดหนึ่งนี่คือจุดหนึ่งคือความลึกเห็นไหมครับการประสานมือตรงนี้เห็นไหมครับจะลึก เห็นไหมครับนี่ความคมของฐานสิงห์เห็นไหมครับความคมของร่องตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับคือสิ่งที่เราจะต้องเจอในพระแท้นะครับผม สิ่งที่เราจะเจอในพระแท้ก็คือ ความ นึกนุ่มฉ่ำนวลเห็นไหมครับ พระ จะมีความนึกนุ่มฉ่ำนวลเห็นไหมครับ นึกนุ่มฉ่ำนวลแล้วก็มี มวลสารเห็นไหมครับนึกนุ่มฉ่ำนวลเห็นไหมครับนี่ครับเม็ดมวลสารนี่คือความนึกนุ่มฉ่ำนวลเห็นไหมครับ นี่ครับสิ่งที่จะต้องมี ใน พระแท้ เห็นไหมครับเรามองลึกๆลงไปเห็นไหมครับบริเวณพระพักตร์ เราจะเห็น เห็นไหมครับเม็ดขาวๆเล็กๆเห็นไหมครับรอยปริรอยแยกส่วนที่ไม่เต็มเห็นไหมครับส่วนที่กดไม่เต็มเขาก็จะเห็นเม็ดมวลสารเหล่านี้ไหมครับนี่ครับมองลึกๆเห็นไหมครับ เราไปดูพระสมเด็จเราเห็นแค่นี้เราก็ตอบได้แล้วว่าเป็นพระแท้เพราะพระเก๊ไม่มีมวลสารเห็นไหมครับแต่นี่เห็นไหมครับเรามองลึกๆลงไปเนื้อไหนเนื้อจะเหมือนเนื้อขนมเทียนเนื้อขนมเข่งเห็นไหมครับนี่คือมวลสารเห็นไหมครับ นี่ครับ สิ่งที่จะต้องมีในพระแท้ครับผม เห็นไหมครับผิวที่เปิดเขาก็จะมีความนึกนุ่มฉ่ำนวล เห็นไหมครับนึกนุ่มฉ่ำนวลนึกนุ่มฉ่ำนวลเห็นไหมครับมวลสารส่วนที่ หลุดที่ล่อนที่ไม่เต็มเขาก็จะมีสิ่งสกปรกที่ฝังลึกลงไปเพราะ พระที่มีอายุ ร้อยกว่าปีร้อยห้าสิบปีร้อยหกสิบปีสิ่งที่จะต้องมีก็คือคราบสกปรกเห็นไหมครับเม็ดขาวๆเม็ดนี้อาจจะเป็นการงอกขึ้นมาของปูนดิบ เห็นไหมครับเป็นเม็ดแดงเม็ดดำ ความคมชัดเห็นไหมครับ ที่เรามักจะเจอในพระแท้ เห็นไหมครับคมชัดขนาดไหนเห็นไหมครับ นี่ครับ ชัดกว่าพระเหรียญบางองค์อีกเห็นไหมครับเป็นเส้นคมๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนื้อตรงนี้เห็นไหมครับเรามองลึกๆลงไปจะเป็นเนื้อขาวๆใสๆมีเม็ดเล็กๆๆๆๆนี่คือสิ่งที่เราจะต้อง สังเกตเห็นไหมครับในพระแต่ละองค์ถ้าเราเจอแบบนี้เนี่ยเห็นไหมครับเนื้อในๆเห็นไหมครับ เม็ดมวลสารที่อยู่ในเนื้อพระเม็ดมวลสารที่อยู่ในเนื้อพระ ก็ บ่งบอกได้แล้วว่าเป็นพระแท้เห็นไหมครับยิ่งมีความคมชัดลึกแบบนี้เนี่ยเห็นไหมครับ พระเก๊ จะไม่คมชัดลึกแบบนี้เห็นไหมครับนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเป็นพระแท้ครับผม พระองค์นี้เมื่อมีความหนาสิ่งที่เราจะเห็นก็คือ การปริ การ แตกเห็นไหมครับ พระปริพระแตกคือ เนื้อพระ พอนานเข้านานเข้าเขาก็จะหดเหี่ยวเห็นไหมครับในพระสมเด็จเขาก็จะมียุบย่นเหี่ยวแห้งเห็นไหมครับแต่ การหดการเหี่ยวการแห้งเขาจะเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับเขาจะไม่แข็งกระด้างเห็นไหมครับเนื้อพระ หลังจากปริอ้าเขาจะค่อยๆสมานเป็นเนื้อเดียวกันเพราะในพระสมเด็จมี ปูนเปลือกหอยดิบเห็นไหมครับนี่ครับปูนเปลือกหอยดิบเม็ดขาวๆใสๆสองเม็ดนี่เห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับในร่องนี้ก็มีเห็นไหมครับเขาจะผุดขึ้นมาก็ทำให้แผลที่ปริอ้า เป็นแผลสนิทแบบนี้เห็นไหมครับพระแบบนี้ เป็นกระบวนการที่เกิดจากธรรมชาติพระเก๊ ทำไม่ได้เห็นไหมครับ ในซอกลึกๆเขาจะมีสีน้ำตาลอ่อนตรงนี้เป็นสีน้ำตาลเข้ม เห็นไหมครับนี่ครับมองลึกๆลงไปเห็นไหมครับเนื้อจะเหมือนเนื้อขนมเทียนเนื้อขนมเข่ง เห็นไหมครับนี่ครับคือสิ่งที่พระเก๊ทำไม่ได้ นี่ครับใครดูแบบนี้ตรงนี้แล้วดูบ่อยๆดูวนๆดูซ้ำๆ จะทำให้เราดูพระเป็นดูพระเก่งเพราะ สิ่งที่เราจะเจอในพระสมเด็จคือ ความหนึกนุ่มฉ่ำนวลมวลสารเห็นไหมครับเนื้อจะเป็นเหมือนเนื้อขนมเทียนเนื้อขนมเข่ง เห็นไหมครับ ความลึกเห็นไหมครับส่วนที่ลึกเขาก็จะมีคราบ เห็นไหมครับพอเรามาดูฝั่งนี้เห็นไหมครับคราบเขาจะออกสีน้ำตาล เข้มๆเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นพระเก๊เขาจะไม่มีสีเข้มสีจางสีจางสีเข้มมวลสารหนึกนุ่มฉ่ำนวลเขาจะเป็นแบบเดียวกันทั้งองค์เลยนะครับนะ ที่ผมได้นำพระองค์นี้มาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ดูคืออยากจะให้ดู การหดเหี่ยวย่น เห็นไหมครับ ผิวเห็นไหมครับแต่ก่อนการปริตรงนี้เขาจะอ้าจะอ้าจะอ้าเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับแต่พอนานเข้านานเข้าแผลเหล่านี้เขาก็จะสนิท เห็นไหมครับที่ผมอธิบายได้ตรงนี้เพราะว่าผมมีหลายองค์แต่ก่อนผมก็สงสัยว่า เอ๊ะทำไมแผลมันกว้างๆแล้วนานไปนานไปแผลก็สนิทผมก็ไปได้ข้อมูลจากครูบาอาจารย์หลายๆท่านเพราะว่าผมได้แล้วผมมีพระผมก็มาทำคลิป มาบอกต่อเพื่อนๆว่าเวลาเราดูพระปริพระเหี่ยวพระย่น เห็นไหมครับเราจะต้องดูความเป็นธรรมชาติ ทำไมในรอยปริรอยเหี่ยวรอยย่น แล้วแผลเขาสนิทเห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหมครับจะเป็นปูนเปลือกหอยดิบที่เขาโผล่ขึ้นมา เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ นี่ครับในสิ่งที่พระเก๊ทำไม่ได้เห็นไหมครับในแผลปริอ้าเขาจะมีคราบสกปรกฝังแน่น เหมือนอ่าช่างซ่อมรถเห็นไหมครับเสื้อเปื้อนน้ำมันเหมือนกันครับอันนี้ก็ขัดไม่ออกล้างไม่ออกเห็นไหมครับนี่ครับเม็ดมวลสารเม็ดใสๆนี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับคราบสกปรก ความเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับพระองค์นี้ รอยปริจะดูง่ายเพราะพอพระ มีความหนาใหญ่เห็นไหมครับพระมีความหนาใหญ่เขาก็ค่อยๆเหี่ยว ค่อยๆเหี่ยวค่อยๆหดค่อยๆแห้ง การหดระเหยของน้ำมันตังอิ้วเห็นไหมครับเขาก็จะทำให้เนื้อพระหนึกนุ่ม เนื้อเขาก็จะ เป็นธรรมชาติเห็นไหมครับไม่แข็งกระด้างเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับเราดูตรงนี้เห็นไหมครับนี่ครับดูแล้วเราก็ดูบ่อยๆเห็นไหมครับแล้วเราก็มองให้ออกว่าสาเหตุของพระ ที่ปริอ้าแล้ว แผลหายสนิทเหมือนเราโดนเหมือนเราเป็นแผลนี่แหละครับเหมือนเราโดนมีดนี่แหละครับมีดบาดมือแล้วแผลเราก็จะปริอ้าแต่นานไปนานไป แผลของเราก็จะสนิทนี่ครับยิ่งเรามาดูตรงนี้จะทำให้เราเข้าใจง่าย เห็นไหมครับในร่องนี้จะเป็นการงอกของปูนดิบเห็นไหมครับเม็ดขาวๆใสๆนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเขานาพอนานไปนานไปแผลเหล่านี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับพระสมเด็จเขาถึงได้บอกว่าเป็นพระมีชีวิต เห็นไหมครับดูแล้วเราก็จำนะครับนะเห็นไหมครับนี่ครับการงอกของปูนดิบเห็นไหมครับความคมชัดลึกเห็นไหมครับเม็ดมวลสาร เห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้พระเก๊ทำไม่ได้เห็นไหมครับลักษณะอย่างนี้คล้ายๆคราบน้ำมันตังอิ๋ว เห็นไหมครับ นี่ครับเราดูแล้วเราก็จดจำครับเพราะว่าจะทำให้เราดูพระเป็นดูพระเก่ง เห็นไหมครับ ถึงจะตื้นอย่างพระองค์นี้ตื้น ร่องนี้ตื้นเห็นไหมครับแต่มีความคม เห็นไหมครับมีความคมนะครับนะเห็นไหมครับมวลสารเม็ดแดงมวลสารเม็ดเล็กๆๆๆนี่เห็นไหมครับ นี่ครับเรามองลงไปในเนื้อพระเราจะเห็นมวลสารเห็นมวลสารเห็นมวลสาร เห็นไหมครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ พระเก๊ทำไม่ได้ เห็นไหมครับ พระองค์นี้ เสียดายอย่างหนึ่งเนื้อ อ่า ไม่ค่อย เก่าเท่าไหร่แต่เป็นพระเก่านะครับนะลักษณะแบบนี้อ่าเขาก็มักจะเรียกว่าเนื้อขาวงาช้าง เห็นไหมครับพระไม่เก่านี่ไม่ใช่ว่าอ่าพระไม่มีอายุแต่ว่าขึ้นอยู่ที่ส่วนผสมนะครับนะเราอย่าไปมองว่าเอ๊ะพระใหม่พระใหม่อย่างนี้ไม่ใช่นะครับนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับในความเป็นพระแท้เห็นไหมครับเรามองลงไปเห็นไหมครับเม็ดมวลสารเห็นไหมครับการปริใน ร่องปริจะมีคราบสกปรกเห็นไหมครับคราบตังอิ้ว เห็นไหมครับนี่ครับ พระองค์นี้ จะทำให้เราดูรอยปริรอยอ้า รอยเหี่ยว เห็นไหมครับง่ายขึ้น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับในความเป็นพระแท้ เห็นไหมครับ นึกนุ่มฉ่ำนวล เห็นไหมครับนึกนุ่มฉ่ำนวลครับ น้ำมันตังอิ้วเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับบนเส้นซุ้มเขาก็จะมีรอยปริรอยแยกเห็นไหมครับรอยปริรอยแยกเขาก็จะมีคราบสกปรก เห็นไหมครับ สิ่งที่ผมมักจะพูดอยู่เสมอก็คือ จุดพิจารณาอีกจุดหนึ่งเห็นไหมครับเนื้อในเส้นซุ้มเนื้อนอก เห็นไหมครับเราดูเหมือนว่าจะมีความเหลื่อมล้ำกันอยู่แต่เขามีความเป็นธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาติคือเขาจะไม่ตรงลงไปแต่เขาจะ slope slope เห็นไหมครับเส้นเขาจะได้มิติเขานี่แหละครับเขาเรียกว่าหวายผ่าซีก เห็นไหมครับเห็นมิติของเส้นซุ้มหรือเปล่าครับเขาเรียกว่าหวายผ่าซีกเห็นไหมครับเขาจะ ไม่แข็งไม่ทื่อเห็นไหมครับแต่เขาจะ slope slope เห็นไหมครับตรงนี้ก็โค้งๆแล้วก็จะโค้งลงมาตรงนี้ก็โค้งลงไปเห็นไหมครับ นี่ครับคือสิ่งที่ พระเก๊ทำไม่ได้ถ้าเป็นพระเก๊เขาจะแข็งจะทื่อแต่อันนี้เขาจะมีความเป็นธรรมชาติ นึกออกไหมครับเราไปผ่าเอาหวายมาผ่าซี่ครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับนี่แหละครับเหมือนกันครับแต่ถ้าเป็นพระเก๊จะไม่ใช่หวายผ่าซี่เห็นไหมครับเนื้อสิ่งอื่นใด ที่จะต้องมีในพระแท้เห็นไหมครับเม็ดแดง เม็ดดำมวลสาร มวลสารเห็นไหมครับรอยปริ เห็นไหมครับความเป็นธรรมชาติหลุมบ่อเห็นไหมครับ ถ้าเป็นพระแท้ไอ้ถ้าเป็นพระเก๊เขาจะไม่มีเป็นหลุมเป็นบ่อรอยปริ แต่อันนี้เห็นไหมครับสิ่งที่จะต้องมีคือความเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับพอเรามาดูเส้นซุ้มด้านนี้จะทำให้เรา เข้าใจง่ายขึ้นเห็นไหมครับฝั่งนู้นอาจจะดูสูงแต่มาฝั่งนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนื้อในเส้นซุ้มเนื้อนอกแทบจะเป็นเนื้อเดียวกัน นี่คือสิ่งที่ พระเก๊ทำไม่ได้ เห็นไหมครับเราดูเส้นซุ้มฝั่งนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพอเราดูตรงนี้ก็ส่วนมากพระสมเด็จแทบทุกองค์ ช่วงนี้จะมีความคมชัดลึก เห็นไหมครับของเส้นซุ้ม เห็นไหมครับ นี่ครับช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงนี้จะเจอแทบทุกองค์ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่คือเป็นความเป็นธรรมชาติเขาจะไม่คมลึกตลอดทั้งซุ้มทั้งเส้น เห็นไหมครับตรงนี้แทบจะไม่ติด เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่พระเก๊ ทำไม่ได้ครับผม พอเรามาดูด้านหลัง เห็นไหมครับพระองค์นี้ มวลสารเยอะมากเห็นไหมครับเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เม็ดเล็กเม็ดใหญ่เม็ดดำเม็ดแดง การหลุดการล่อนการกระเทาะเห็นไหมครับพอมีการหลุดการล่อนการกระเทาะสิ่งที่จะต้องมีในพระเก่าคือ คราบสกปรกที่ ฝังแน่น เห็นไหมครับ แน่นขนาดไหนนี่ก็เอาแปรงขัดก็ไม่ออกเพราะ เขามีอายุมาอย่างยืนยาวว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีหนึ่งร้อยหกสิบปี เห็นไหมครับพระเก๊ไม่มีแบบนี้ พระเก๊บางทีเอาขี้ดินขี้โคลนมาแปะๆไปป้ายก็แช่น้ำก็หลุดแล้วครับแต่อันนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สิ่งที่จะต้องมีในพระแท้มวลสารรอยปริ ความเหี่ยวความย่น เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเราจะบอกว่าพระแท้พระแท้แต่ เราไม่มีหลักฐานไม่ได้นะครับนะเห็นไหมครับเราจะต้องมีหลักฐานที่บ่งบอกถึงความเป็นพระเก่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมองลึกๆลงไปเราจะเห็นการงอกของปูนดิบ การงอกของปูนดิบเห็นไหมครับเป็นเม็ดขาวๆเล็กๆใสๆนี่ครับเห็นไหมครับจะเป็นเหมือนเราเป็นผดเป็นผื่นนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ คราบสกปรกที่ เกาะแน่น เห็นไหมครับพระองค์นี้ ทำให้เราดูพระที่มีรอยปริรอยอ้าแล้ว เนื้อพระจะ สมานเป็นเนื้อเดียวกันง่าย เห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งที่ผมได้นำพระองค์นี้มาทำคลิปคือผมอยากจะให้ เพื่อนๆที่ดูพระสมเด็จแล้วไปเห็นรอยปริอ้า ที่ผมได้อธิบายไปแล้วว่า รอยปริอ้าแบบนี้จะเป็นเหมือนเราโดนมีดบาดมือ แล้วพอโดนมีดบาดแผลจะปริจะอ้าแต่นานไปนานไป เขาจะปิดเห็นไหมครับเขาจะสนิทเพราะ เราเห็นไหมครับในร่องนี้จะมีเม็ดขาวๆเล็กๆขาวๆเล็กๆคือ การงอกของปูนดิบเขาจะซ่อมแซมขึ้นมา รวมทั้งมีการหดเหี่ยวแห้งย่น เห็นไหมครับพอหดเหี่ยวแห้งย่น เขาก็จะเป็นแผลสนิท จำไว้นะครับนะ นี่ครับพระองค์นี้ ทำให้ดูง่ายว่าแผลที่เปิดอ้าแล้วสนิทเกิดจากอะไรก็เกิดจากการงอกของปูนดิบ เห็นไหมครับมีอยู่ สองสาม จุดอ่ะเราดูจุดนั้นจุดหนึ่งเดี๋ยวก็ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับรอยปริรอยอ้า ดูแล้วเราก็จำไว้นะครับนะ ในความเป็นพระแท้ จะมีโพรงลึกๆเห็นไหมครับโพรงลึกๆจะต้องมีคราบสกปรก เห็นไหมครับ นี่ครับพระองค์นี้ ทำไมถึงเป็นโพรงลึกๆเพราะพระเป็นพระองค์หนาใหญ่ เห็นไหมครับพอพระหนาใหญ่เขาเกิดแบบนี้ได้คือการหดเหี่ยวแห้งแล้วก็หดระเหยของน้ำมันตังอิ๋วเห็นไหมครับก็เหมือนคนเราเนื้อเขาก็จะเหี่ยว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 เหมือนกันครับเห็นไหมครับนี่ครับการงอกของปูนดิบ เห็นไหมครับการงอกของปูนดิบพอปูนดิบเขางอกขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแผลเหล่านี้ก็จะหายไป เห็นไหมครับนี่คือความมหัศจรรย์ของพระสมเด็จ ในกรณีที่เป็นพระแท้ เห็นไหมครับเราดูเห็นไหมครับนี่ครับ เม็ดมวลสารเม็ดขาวๆเล็กๆที่เรียกว่าเม็ดปูนดิบเม็ดปูนดิบเขาจะงอกขึ้นมาเพราะ ในพระสมเด็จเขามีปูนสุกปูนดิบเห็นไหมครับ ดูตรงนี้แล้วเราก็จำไว้นะครับนะ เห็นไหมครับเราดูตรงนี้เราจะเห็นเป็นโพรงลึกๆลงไปเห็นไหมครับนี่ครับ เป็นโพรงลึกๆลงไปเรามักจะเจอในขอบข้างแต่องค์นี้เราเจอที่ด้านหลังเพราะพระองค์นี้มีความหนา เห็นไหมครับถ้าเราไปเจอโพรงลึกๆแบบนี้นี่ ก็เป็นพระแท้แล้วล่ะครับเพราะพระเก๊ไม่มีนะครับนะ เห็นไหมครับ ในโพรงลึกๆนี่ครับเราจะเห็นเม็ดขาวๆเล็กๆขาวๆเล็กๆนี่เห็นไหมครับการงอกของปูนดิบ เห็นไหมครับพอเขางอกเขาก็จะงอกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะ เต็มเห็นไหมครับตรงนี้จนกว่าจะเต็มเหมือน เหมือนแบบนี้นี่แหละครับเหมือนแบบนี้เห็นไหมครับนี่ครับคือสิ่งมหัศจรรย์ที่ มีในพระสมเด็จ เห็นไหมครับในพระแท้เห็นไหมครับไม่ว่าจะดูตรงไหนเห็นไหมครับมวลสารเห็นไหมครับนี่ครับมวลสารเม็ดดำเม็ดดำคราบสกปรกเห็นไหมครับการงอกของปูนดิบ เห็นไหมครับนี่ครับการงอกของปูนดิบเห็นไหมครับ นี่ครับ ดูแล้วเราก็จำไว้นะครับนะว่าสาเหตุของ อ่าพระจากที่เป็น ปริอ้าแล้วแผลสนิทเกิดขึ้นได้อย่างไร เห็นไหมครับพอเรามาดูด้านข้างก็เหมือนกันเห็นไหมครับมีเม็ดขาวๆใสๆเล็กๆเห็นไหมครับมีเม็ดดำเม็ดแดงพระองค์นี้หนามากนะครับนะ ผมเคยเจอหนากว่านี้อีกก็มีครับเห็นไหมครับอันนี้เต็มหน้ากล้องเลยครับเห็นครับจนล้นเลยขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่าเราจะมองตรงไหนก็มีคราบสกปรกมีเม็ดมวลสารมีหลุมมีโพรงมีความหนึกนุ่มฉ่ำนวล เห็นไหมครับพระเก๊จะไม่มีแบบนี้ เห็นไหมครับนี่คือเม็ดมวลสารขนาดใหญ่ อีกหนึ่งเม็ด เห็นไหมครับสิ่งที่หลายๆท่านมักจะใฝ่ฝันหาก็คือเม็ดมวลสารเห็นไหมครับนี่ครับเม็ดมวลสารเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ดูแล้วเราก็พยายามจดจำไว้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับในพระองค์นี้เนี่ยเห็นไหมครับ ทุกจุดทุกที่ ไม่ใช่ว่าเป็นพระองค์ใหญ่แล้วเราจะมาบอกว่าเป็นพระเก๊ไม่ใช่นะครับนะเห็นไหมครับเหนือสิ่งอื่นใดเราจะต้องมีหลักฐาน เห็นไหมครับทั่วทั้งองค์พระเห็นไหมครับเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆๆๆบางจุดก็มีการงอกของปูนดิบขึ้นมา เห็นไหมครับ นี่ครับในหลุมในโพรงเห็นไหมครับก็จะมีคราบสกปรกเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นพระ อ่า อะไรก็แล้วแต่ถ้ากรณีที่เป็นพระแท้เห็นไหมครับ จำไว้นะครับนะ ตรงนี้จะทำให้เรา เข้าใจว่าเวลาเขาตัดพระตัดขอบข้าง แล้วไปโดนเม็ดมวลสาร สิ่งที่เราจะเห็นก็คือหลักฐาน แต่ก่อนเม็ดมวลสารจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับพอเขาตัดตัดจากด้านหน้ามาด้านหลังพอเขาตัดโดนเม็ดมวลสารเขาก็จะเคลื่อนลงมา เห็นไหมครับเราสังเกตดูเห็นไหมครับในหลุมตรงนี้จะมีการงอกของปูนดิบ เห็นไหมครับจะมีเม็ดขาวๆเล็กๆนี่แหละครับทำไมแผลที่ปริอ้าแล้วสนิทในองค์พระสมเด็จที่เป็นพระแท้ เห็นไหมครับองค์นี้ถ้าเราดูตรงนี้เห็นไหมครับ ลึกๆลงไปเราจะเห็นการงอกของปูนดิบการงอกของปูนดิบ พอปูนดิบงอกขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเขาก็จะ เต็มก็จะทำให้เนื้อเขาเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับนี่คือ อ่าความเป็นพระแท้จะต้องมีหลักฐาน ดูนะครับนะเห็นไหมครับเรามองลึกๆลงไปเราจะเห็นเม็ดเล็กๆขาวๆเม็ดเล็กๆขาวๆ ปูนดิบเขาจะงอกขึ้นมา เห็นไหมครับ ในร่องรอยเห็นไหมครับจะมีมวลสารเห็นไหมครับมีคราบสกปรก เห็นไหมครับไม่ว่าจะดูจุดไหนตรงไหนเห็นไหมครับ ในหลุมเราก็จะเห็น เห็นไหมครับองค์นี้นี่แทบทุกหลุมเราจะเห็นการงอกของปูนดิบ นี่ผมจะชี้ให้ดู เห็นไหมครับเราจะเห็นการงอกของปูนดิบ เห็นไหมครับตรงนี้นี่ครับตรงนี้ก็มีเห็นไหมครับนี่ครับเป็นเม็ดเล็กๆขาวๆเล็กๆนี่ครับ นี่ครับในหลุมแทบทุกหลุมเพราะพระองค์นี้มีความหนา มีความหนาความใหญ่แล้ว กล้องจับได้ชัด เห็นไหมครับก็จะทำให้เราเข้าใจ เห็นไหมครับ นี่ครับ ทุกจุดทุก ส่วนทุกสัตว์เห็นไหมครับเห็นไหมครับพระจะต้องมีรูพุนปลายเข็มมีหลุมมีบ่อมีโพรงถ้าเป็นเนื้อเรียบแบบกระดาษ เอ สี่ ไม่ได้นะครับนั่นคือพระเกเห็นไหมครับ ในกรณีพระแท้เห็นไหมครับเขาจะต้องมีการผูกการก่อนการ ยุบย่อยสลายเห็นไหมครับ น้อยครั้งที่เราจะเจอรอยปิรอยแยกแล้วมีการงอกของปูนดิบ เห็นไหมครับ เราดูแล้วเราจำไว้นะครับนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เม็ดมวลสาร พอมีการยุบ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือปากหลุม เห็นไหมครับนี่ครับโพรงลึกๆลงไป ถ้าเราไปเจอโพรงลึกๆมีความสกปรกเกาะฝังแน่น นั่นแหละครับคือพระแท้เห็นไหมครับนี่การงอกของปูนดิบ เห็นไหมครับนี่บริเวณปากปากไอ้นี่เนี่ยเห็นไหมครับการงอกของปูนดิบเห็นไหมครับนี่มองลึกๆลงไปนี่เห็นไหมครับเม็ดขาวๆเล็กๆขาวๆเล็กๆนี่ครับนี่ครับการงอกของปูนดิบนี่คือเม็ดมวลสารเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นเม็ดมวลสารเพราะเขามีการยุบลงไป พอเขามีการยุบคือเขาหดเขาเหี่ยวเขาก็จะยุบลงไป เห็นไหมครับพอเขายุบลงไปเขาก็จะทิ้งหลักฐานไว้ให้ เห็นไหมครับ การตัดเห็นไหมครับพอมีการตัดสิ่งที่เราจะเห็นก็คือ หลักฐานที่เขาทิ้งไว้ เห็นไหมครับแต่ก่อนเม็ดนี้เห็นไหมครับเขาจะอยู่ตรงนี้พอเขาตัดปุ๊บเขาก็จะเคลื่อนลงมาเห็นไหมครับจำไว้ครับเราไปเจอแบบนี้ เป็นพระแท้เพราะพระเก๊ไม่มีมวลสารแล้วเขาจะไม่ตัดขอบข้าง เห็นไหมครับพอเรามองลึกๆลงไปเห็นไหมครับจะมีเม็ดขาวๆเล็กๆขาวๆเล็กๆคือการงอกของปูนดิบ เห็นไหมครับพระองค์นี้จะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายว่า การงอกของปูนดิบ เราจะดูอย่างไรเห็นไหมครับนี่ครับมองลึกๆลงไปเราจะเห็นแทบทุกจุดที่มีหลุมมีบ่อ เห็นไหมครับในกรณีพระแท้เขาจะเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นอะไรต่างๆเขาจะไม่ราบเรียบเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่คือโพรง เห็นไหมครับเป็นหลุมเป็นโพรงเพราะพระมีการหดเหี่ยวแล้วก็ หดระเหยของน้ำมันตังอิ๋ว แล้วเนื้อพระเขาก็ยุบเห็นไหมครับพอเนื้อพระยุบเขาจะเกิดเป็นโพรงเห็นไหมครับ ในโพรงเห็นไหมครับจะมีคราบสกปรก อันนี้คือเม็ดมวลสารพอเขาหดเขาเหี่ยวเขาก็จะยุบ เห็นไหมครับนี่คือความเป็นธรรมชาติที่จะต้องมีในพระแท้ พระแบบนี้พระเก๊ไม่มีนะครับนะ ดูแล้วเราก็จำไว้ครับผมจะทำให้เราได้พระสมเด็จดีๆแท้ๆสวยๆกันครับผม สิ่งหนึ่งที่หลายท่านไปเจอ แล้ว คิดว่าเป็นพระเก๊ก็คือ เนื้อสีขาวๆ ที่เขาเรียกว่าเนื้อปูนขาวแต่ก่อนผมเห็นแบบนี้ผมก็ คิดว่าเป็นพระเก๊เพราะ ผมไม่รู้ว่าในพระสมเด็จเขามีปูนขาว ปูนขาวมีอะไรต่างๆครับเนื้อแบบนี้นี่ครับถ้าเราเห็นแบบนี้นี่เป็นการการันตีได้เลยนะครับว่าเป็นพระแท้เพราะในพระสมเด็จเขามีหลายเนื้อหลายแบบหลายอย่างเห็นไหมครับนี่ครับเราอย่าไปมองว่าเป็นพระเก๊นะครับนะตรงไหนที่บิ่นที่กระเทาะแล้วเป็นเนื้อขาวๆเพราะ พอเขาบิ่นเราจะเห็นเนื้อใน พอนานไปนานไปจากเนื้อขาวๆเขาก็จะออกเป็นสีแบบนี้ เห็นไหมครับสีขาวๆก็จะเริ่มกลมกลืนออกเหลืองขึ้นเหลืองขึ้นเพราะ มีการดันความชื้นของน้ำมันตังอิ๋วขึ้นมาปกคลุม จำไว้นะครับนะนี่ก็คือทีเด็ดอีกจุดหนึ่งที่ว่าเราไปเห็นพระบิ่นพระกระเทาะ เห็นเป็นสีขาวๆ แล้วเราก็ มองข้ามว่าเป็นพระเก๊นี่แหละครับสิ่งหนึ่งที่เราจะพลาดในการได้พระสมเด็จแท้ๆ เห็นไหมครับในร่องนี้เห็นไหมครับ จะเป็นเนื้อขาวๆ เห็นไหมครับนี่ครับเป็นเนื้อขาวๆ ปูนขาวนี่แต่ก่อนผมก็คิดว่าเขาเอาปูนขาวมาแล้วก็ผสมลงไปในเนื้อพระ แต่จากที่ไป เจอข้อมูลมาอันหนึ่งเขาบอกว่าปูนเปลือกหอยนี่ก่อนที่เขาจะนำมา ผสมในองค์พระเขาจะแช่น้ำเป็นเดือนนะครับนะแต่ปูนขาวนี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาแช่น้ำหรือเปล่า น่าจะใช้สูตรเดียวกันเพราะ เนื้อพระ แน่นเห็นไหมครับเนื้อพระหนักแน่น คิดว่าน่าจะเป็นสูตรเดียวกันคือปูนขาวแต่ว่าเขาเอาไปแช่น้ำก่อนอันนี้ ไม่ยืนยันนะครับนะเพียงแต่ว่า ผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งเขาบอกว่าปูนเปลือกหอยนี่เขาจะไปแช่น้ำก่อนประมาณหนึ่งเดือนแล้วค่อยนำมาผสมเป็นองค์พระ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับทุกจุดเห็นไหมครับ เรามองลงไปเราจะเห็นเม็ดขาวๆเล็กๆนี่ครับการงอกของปูนดิบ เห็นไหมครับ นี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ของพระสมเด็จที่ว่าเป็นแผลเป็นอะไรแล้วแผลเขาปริเขาสนิทเพราะเขามีการงอกของปูนดิบขึ้นมา เห็นไหมครับ ในหลุมในโพรง นี่ครับตรงนี้ก็มีเห็นไหมครับพอเป็นเม็ดมวลสารแล้วเขาหดเขาเหี่ยวเขาก็จะยุบลงไปพอเขายุบลงไป ก็จะเป็นหลุมเห็นไหมครับเรามองลงไปเห็นไหมครับเม็ดขาวๆนี่เห็นไหมครับนี่ครับคือการงอกของปูนดิบ เห็นไหมครับพระองค์นี้ทำให้เรากระจ่างขึ้นได้อีกเยอะแต่ก่อนผมก็ไม่เคยเจอนะครับนะเพิ่งจะมาเจอพระองค์นี้ตอนทำคลิปนี่แหละครับเพราะ ผมก็ได้มาตั้งนานแล้วก็ไม่ได้ อ่า แต่ก่อนผมไม่ได้ทำคลิปผมก็เลยไม่ค่อยได้สนใจพอมาทำคลิปบ่อยเข้าบ่อยเข้าเราเจอบ่อยๆเราก็สามารถอธิบายได้ดูเป็นเห็นไหมครับถ้าเราดูตรงนี้ได้เห็นไหมครับพระแบบนี้ จะไม่มีในพระเก๊จะมีแต่ในพระแท้ เห็นไหมครับ ดูแล้วเราจำนะครับจะจำแล้วเราก็นำไปใช้จะทำให้เราดูพระเป็นดูพระเก่ง นี่แหละครับพระสมเด็จไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ หนาบางใหญ่เล็ก แต่ความสำคัญอยู่ที่เนื้อเนื้อแท้พระแท้ พิมพ์ถูกแต่เนื้อไม่ใช่ก็คือพระเกนะครับนะเพราะฉะนั้น พระสมเด็จเราพยายามเอาเนื้อเป็นหลักครับผมถ้าเราเอาเนื้อเป็นหลักจะทำให้เราได้พระดีพระแท้ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งคลิปหนึ่งวิดีโอ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้ครับผมนี่แหละครับผมก็จะได้ นำพระมาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมกัน ก็ขอให้ทุกๆท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปโชคดีมีชัยครับผม